หัวหัว หัว มาแล้วจ้า โอเค <laughs> จะหนีจากม้าเหรอครับหนีจากความจริงดีกว่าครับ
Oh no.
โเคยเห็นสิ่งนี้ในโลกความเป็นจริงไหมทุกคน เคยไหมผมกินไอเทมลับครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณ
โอ้เฮียทำไมต้องเป็นฟอร์เรนวะทำไมต้องเป็นฟอร์เรนไว้เวนท้อเลย ผมคิดว่าผมจะได้เดินเล่นแบบชิวๆเป็นฟอร์เรนเฉย
Yes, yes, yes.
เฮียพูดไม่หยุดเลยสกินเฮียนี่ อียา ตอบอียาไปก่อน อีฟอร์เรน เออมึงลามแล้วอะต้นเกมอะ มึงยังไม่สองเลยอะเรียบร้อย สู้ไม่ได้แล้วครับ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
หุ้ย โดนลามตายเนี่ย
กำลังไป
กำลังปุย เบาเหย่ เบาเหย่ สู้ยากครับต้นเกมโอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนตึงๆฟอร์เรนตึงๆดึงหน้าไปหนึ่งที ฟิกด้วยมั้งเมื่อกี้ใช่ไหม ตัวเราแบบไม่เวลสี่นี่ไม่สู้นะ ไม่สู้เลยใบข้าวหลามเนี่ย ปล่อยไปเลยครับต้นเกม ปล่อยไปเลย ทำอะไรมันทำครับฟอร์เรนฟิกปล่อยไปปล่อยไปกูยืนติ่มในป้อมอ่ะอยากเล่นก็เล่นไปดิ อึบ ไม่ออกเลย เฮ้ยรู้มากรู้มากสุดๆโอเค รู้มากแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นครับ ปาดอกมั่วๆแต่ดันโดนนะ ตึงเวอร์ อะ ไม่สี่กูไม่บวก มีแต่คนบ้านั่นที่บวกกับฟอร์เรนอะ
An ally has been defeated. An enemy has been
ดิงดาวดิเปาเหย่ มีคนถามเมื่อกี้ไหมวีคไม่ดีกว่าเหรอพี่คือวีคก็ดีครับแต่ผมใช้ไม่เป็นครับ ผมใช้ไม่เป็นผมก็ได้ใช้ execute แทนนะ ผมรู้สึกว่า damage มันดิ่งเดาดิเปาเหย่ดิ บึ้ม โอเค ตาย เชี่ย <laughs> เชี่ยไม่ได้เลยไม่น่าดิ่งเดาดิเปาเหย่ในป้อมก็เลยไอ้เชี่ยโอเค โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยฟอร์เรนแม่งแบบล้ำเลิกอะล้ำเลิกบุญคุณเนี่ย
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
อุ้ยเชี่ยกดผิดไอเวนมือลั่น โอ้ตายแล้วกู มือลั่น ulti
ดึงศัตรูไว้ก่อน
ไอเชี่ยมือลั่น ulti ไอเวน เวรกรรม จะกดออกจากวง กดปืดไปลั่นพรึด โอเค นาคอสงงเลยเชี่ย นาคอสบอกมึงทำไร
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
อุ้ย อุ้ย
Ally has been defeated.
อุ้ย
Oh no.
ฟลอเรนติโน ฟลอเรนติโนดำโกโก้โอ้โหเอาไม่ลง เอาไม่ลงจริง ข้างบนไปบวกกันนะ คาเฟนี่เม็ดม่วงก็รวยอยู่นะคาเฟนี่เนี่ย เลนล่างผมก็เลี้ยงรวยอยู่นะ ผมเลี้ยงฟอร์เรนรวยอยู่นะหรือจะบอกว่าผมเลี้ยงไม่อย่าบอกว่าผมเลี้ยงไม่เก่งดูดิรวยสุดในทีมมันอะฟลอเรนติโน่อะเลี้ยงดีปะล่ะ เลี้ยงจนเกิดอะ เอาจริง เลี้ยงจนเกิดอะครับฟอร์เรนอะ
An ally
แต่ต้นเกมเราสู้ไม่ได้นะสู้แม่งไม่ได้อยู่แล้วต้องปล่อยอะ
Rồi ta sẽ tìm được nàng.
ปล่อยไป พูดทั้งเกมยิงสกินส้นตีนเนี่ย โอ้เอเลนดอร์ วิบวับยิงยับยิงยับยิงยับยิงลายมึงยิงลายมึงยิงลายอุ้ย ยิงลายเพื่อนโอ้เจ็บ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 
โจมตี
เจ็บมาก เติบ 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 กึกกึกเรียบร้อยเอเลนดอร์เสียแข็งเนาะ เล่นเซ็กเทานี่ก็สนุกดีนะเนี่ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว ปื้มเชี่ยพ่อมึงเป็นนักแข่งเหรอ โอ้แข็งแม่งทุกตัวเลยเปรต แม่งจะได้ฆ่าอยู่แล้วดึงดึงไดเดาดึงกึกกึกดุกดุกไอ้เชี่ยแม่งไม่ตายสักที ผมละท้อเลยครับ ดูดิเอรันดอร์จะจับจะฆ่าแม่งก็แข็งไอ้เชี่ยนี่แม่งก็แข็ง แข็งพ่อแข็งแม่เธอดือแข็งเก่งเหลือเกิน ลินดิสบน โอ้โหลินดิสรวยด้วยประเด็น
Chiến này không phải kết thúc.
กึกกึก จับมือแบบ hack map ปะสักหนึ่งที อาชึบ ไม่โดน ไม่โดนวะหมดกัน hack map ปลอม เอาเพื่อนไม่มายืนบนเหรอเพื่อน
เลนมังกร
เลนมังกรรอเธออยู่นะ เมนาอิสโลมา โจ๊ะเรียบ จับมือไปสักหนึ่งที
โจมตี Abyssal Dragon
โจมตีอบิเสียวดากอน ขอจับมือหน่อย โอ้ยไปแล้วครับถอยแล้วครับ เป็น offlane ต้องอดทนนะสลับมาเลนมังกรก็ต้องยืนนะ เพื่อนบังคับให้มึงยืนมึงก็ต้องยืนครับ โอเค มาอีกแล้วฟลอเรนติโนตึงเว่อร์
ถอย
ดอกว่าวไปดีเวน เวลาขึ้นม้าเล่นกับฟอร์เรนเนี่ยทุกคน ขึ้นแล้วแบบวิ่งเฉียงเฉียงวิ่งเอียงเอียงวิ่งเฉียงเฉียงวิ่งเอียงเอียงอ่ะอย่าวิ่งตรงๆครับวิ่งตรงแม่งแบบโดนปลาดอกเป็นหมา พูดไม่หยุดจริงๆ ไม่มี ulti เลยนะ ulti 12 วิ
Ultimate ยังไม่ถอย
skill ultimate ยังไม่หอย เอ๊ะ โอ้โหไม่ไหวว่ะ ulti ยังไม่มาครับ ulti ยังไม่มา ulti ยังไม่มีอุ๊ยมันหมดแล้วอะ
โจมตี
เอ๊ะ ยิงรัวๆเลยว่ะ คาเฟนี่เม็ดม่วง ก็เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าเขาเอาเรื่องอยู่นะแต่เขาไม่มีแบบเล่นไม่ได้อะเพื่อนมันไม่ครบอะ โอ้ยลันดอร์สู้สุดใจไตถูกตัดฮะ สู้สุดใจไตถูกตัดของจริง อะไรวะ เตะแตกพ่าย ข้างบนจะโดนนะโดนลินดิสวิ่งไปจิบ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 เนี่ย ทำไมแรงจังเอรันดอร์แต่ โอเคชัดดาว วิ่งไล่วิ่งไล่ ลั่นม้าทุกทีเลย ม้าลั่นปัดลั่นปัด
รวมตัว ultimate ยังไม่พร้อม
ไปกึกกึกโอ้โหเข้าไม่ได้วะ เข้าไม่ได้จริงเพื่อน เพื่อนเราเล่นดีนะแต่ผมแบบเข้าไม่ได้จริงว่ะ เกินความสามารถไปนิดนึง
ยังไม่พร้อม
โอเค
ถอย
จึ๊ด อยากจะจับมือเธอเหลือเกินนะคนดี อยากจับมือเธอคนดีเหลือเกินลินดิส จับปึ๊บจับปึ๊บ เป็นคนจนจังต้องทนปั่นรถถีบอยู่นะคาเฟ่เม็ดม่วงมาเนี่ย ซาต้าคุงโหนาคอส นาคอสจริงๆนาคอสมันถามแล้วว่าทำไมทีมเขาแรงจังวะผมว่ามึงไม่น่าถามคำนี้ <laughs> มึงน่าจะดูไอเทมมึงก่อนเพื่อนนะเห็นไอเทมมึงน่าจะรู้แล้วว่าทำไมเขาแรง เขาไม่ได้แรงหรอกมึงบางเพื่อน มึงบางเป็นแบบกระสอบทรายเคลื่อนที่เลยเพื่อน โอ้โห หัวหัว หัว มาแล้วจ้า โอเค โอ้เต็มที่แล้วครับ เต็มที่แล้วครับผมเต็มที่แล้วครับผมได้แค่นี้จริงๆครับ คุณจะเอาเยอะกว่านี้คุณไปเอาที่อื่นนะผมทำไม่ได้ครับ หมาผี โพนี่ที่รัก นาคอสกูยัง05อยู่ออกของแท้งมุ้ย ปั๊บ อุ้ยไม่ไหวจริงๆอะแทงเต็มที่แล้วเพื่อน แทงเต็มที่แล้วคุณพี่อ้าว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  อ้าวไม่ล่วงเฉยแล้วนาคอสตัวตึงกว่า
An ally has been defeated.
ฉันเหนื่อยมากนะเอาจริง ฉันเหนื่อยมากนะกับนาคอสถือว่ามีความพยายามอะ เหยียบใหญ่เหยียบเหยียบ เอ๊ฟอร์เรนอีกแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated
เอาปะล่ะ <laughs> เอาปะล่ะจับมือให้ครบทุกคนเซ็กเทาต้องการจับมือคุณ ผมว่าตัวมันเก่งนะม้าน่ะถ้าได้เล่นกันแบบเนี้ย หยิบกันลึกเกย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  โอ้เจ็บฮะเจ็บฮะเจ็บฮะ เริ่มเบื่อม้าผี รักเขาเถอะ อันนี้ผมลด cooldown 35% ละ ยังไงก็น่าจะจับมือได้เรื่อยๆนะ เดินไปทักทายนะ เซฮายไปเรื่อยๆไม่น่ารักเลย เดี๋ยวกูจะจับมือมึงให้มึงรักกูกว่าเดิมอีกเพื่อนนะมาอยู่ใกล้มาอยู่ใกล้ เฮ้ยฟอร์เรนติโนโอ้เอรันดอร์แม่งซากเลยครับ เรียบเอรันดอร์ตายอ่ะกูคลั่งละ กูคลั่งแล้วถ้าเอรันดอร์ตายเนี่ย <laughs> จะหนีจากม้าเหรอครับหนีจากความจริงดีกว่าครับ
Oh no!
ชก <laughs> เรียบร้อยลาก่อน เจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจอย ลินดิสลินดิสบอกกูทำอะไรผิดมึงตอบกูทีกูทำอะไรผิด จับมือกูอยู่นั่นแหละ จับไม่เลิกครับ ม้าไม่น่ารักหรือเปล่าไม่ได้เล่น ม้าไม่น่ารักใช่มุ้ยโอ้ยบินฮะ เอรันดอร์ลูกรักอยู่ไหนอะ กูชับ โอ้โหยังอีก ยังไม่ยอมตายอีกจีจีครับ จีจีครับผม ม้าตัวนี้ดีดจัดมันเล่นไม่ยากนะทุกคนนะจับมือแล้ววิ่งจับมือแล้วก็วิ่งจับมือแล้วก็วิ่งนะ ตัวนี้มันทุเรศถ้าแบบไม่มีตัวหยุดมันนะมันก็วิ่งไปเรื่อยครับเนี่ยแบบที่ผมเล่นอ่ะ <laughs> ไม่มีคนหยุดผมก็วิ่งอะไม่มีอเลเตอร์ไม่มีอารัมเนี่ยผมก็วิ่งไปเรื่อยๆ ต้นเกมก็โดนนะทุกคนนะ